ตอนเช้าวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆตื่นเช้ามาก็ หาอะไรทำนะคะ นี่เลยจ้าล้างจานนะคะ <laughs> เตรียมทำกับข้าวนะคะหมิวก็ดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำนู่นทำนี่นะจัดท่งที่จัดที่นอนอะไรอย่างงี้นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ตื่นเช้ามาเนาะก็ไปล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปทำงานกะบ่ายนะคะ วันนี้เข้างานบ่ายโมงครึ่งเลิกสองทุ่มครึ่งนะคะ เข้างานกะบ่ายนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ได้หยุดอีกทีนะคะ วันอังคารนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ วันนี้ก็ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ เพราะว่าเมื่อวานคุยกันเรื่องผีนะคะ กับสามี
ตอนนี้นะคะก็อยู่ในห้องนะจ๊ะห้องนอนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าทำงานด้วยเรียนไปด้วยนะคะ ได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ แตกต่างจากแต่ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะหมิวก็เรียนเพิ่มเรื่องให้การให้ยาเนาะก็ประมาณปีหนึ่งนะคะ ก็จบปีหน้าเนาะหมิวเริ่มเรียนตั้งแต่กันยา ตอนนี้ตุลาก็ประมาณสองเดือนแล้วนะคะ ก็ตอนช่วงนี้ก็ยังไม่ยากนะคะ น่าจะเริ่มยากเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ สู้นะคะ สู้ให้จบไปจบปีหน้าเนาะส่วนเรื่องเงินเดือนนะคะ ก็ได้เหมือนเดิมนะ ตอนที่เราทำงานปกติเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆนะคะ ก็แค่เปลี่ยน ด้วยทำงานด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เงินเดือนปกติ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นเงินไทยนะคะ เงินยูโรก็ประมาณ สองพัน กว่านะ เรียนด้วยทำงานด้วย เขาก็ดูประสบการณ์ ถ้าเราจบมาก็อาจจะอีกแบบหนึ่งนะคะ เรียนจบมาก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ยนะคะ แต่แต่ที่เราเรียน แต่ที่เราทำงานเนี่ยหมิวว่าเงินเดือนไม่ค่อยเยอะเหมือนรัฐบาลนะคะ <coughs> มันเป็นเหมือนเอกชนอะไรเงี้ยนะคะ เงินเดือนจะน้อยกว่าของรัฐบาลเนาะ ถ้าบ้านเราก็เอกชนจะเงินเดือนเยอะกว่ารัฐบาลอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ที่นี่เอกชนเงินเดือนจะน้อยกว่ารัฐบาล เออ ก็แล้วแต่ที่เขาก็ดูประสบการณ์ดู การทำงานของเราด้วยนะคะ เขาก็จะสตาร์ท ตอนแรก ตอนเริ่มงานนะ ประมาณ หนึ่งพัน เรียนด้วยทำงานด้วยนะคะ เพื่อนเพื่อนที่ทำงานนะคะ ได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยูโรต่อเดือนนะคะ ยังไม่ได้หักภาษีนะ พอเขาจบมาปุ๊บ เงินเดือนก็เพิ่มมาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ยูโรนะ เดี๋ยวจะขึ้นเงินไทยไปให้นะคะ อันนี้ก็คือจบนะคะ หน้าที่การงานที่เขาทำก็เหมือนหมิวเลยนะคะ แต่หมิว แต่เขาไม่สามารถให้ยาได้ ตอนนี้หมิวเรียนเริ่มให้ยาก็เงินเดือนเขาก็จะเพิ่มขึ้นค่ากะ ค่ากะ ค่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ก็จะ เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็มาอัปเดตอีกทีนะ แต่ตอนนี้ก็คือ เงินเดือนเท่ากับเงินเดือนที่เราได้รับ ปัจจุบันนี้เลยค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ เงินเดือนออกแล้วนะคะ ก็ส่งไปให้แม่แล้วนะคะ เมื่อวานเนาะ <laughs> หมิวจะให้สองรอบนะคะ ก็คือทุกสิ้นเดือนกับวันที่สิบห้านะคะ ก็ ให้ไป หมิวนะคะ สั่งนมนมอะไรนะเอ็นเอ็นชัวนะคะอ่าหมิวโพสต์ใน Facebook เนาะแล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำนะคะ ว่าเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะหมิวสั่งไปให้แกลองกิน ของพ่อนะให้พ่อกินให้แม่แม่สั่งแอนมัมแล้วพ่อสั่งเอ็นชัวนะคะ สั่ง ประมาณหนึ่งกระปุกอะกระปุก ก็กระปุกประมาณห้าร้อยกรัมมั้งแกบอกว่าเออเนี่ยหมดแล้วนะกินดีอยู่อะไรเงี้ยเออแกว่ากินกินดี เพราะว่าแกไม่ค่อยกินข้าวเหมือนไม่ค่อยหิวข้าว เออมิวก็เข้าไปดูรีวิวตอนแรกก็ ยังไม่ได้ตกลงซื้อนะคะ ก็เข้าไปดูรีวิวก่อนเนาะ เออว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เลยสั่งให้แกลองดื่มก่อน ถ้าเป็นยังไงมิวก็จะสั่งให้อีกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยกินไปเหมือนเหมือนหายปวดขานะ หายแบบเหมือนมีแรงอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> มิวก็โอเค บอกว่าเนี่ยหมดแล้วหมดแล้ว สั่งมาให้อีกหน่อยอะไรเงี้ยนะคะมิวเพิ่งสั่งไป น่าจะได้ไปส่งวันนี้มั้งมิวก็ลองสั่งไปให้อีกประมาณหนึ่งลังอ่ะหนึ่งหนึ่งกล่องใหญ่นะคะ ประมาณ กิโลกว่านะคะ ก็ราคา พันหกนะคะ ก็ให้แกดื่มดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยส่วนแม่สั่งไปแอนมัม พ่อก็แอบกินเหมือนเดิมอ่ะ สั่งไปให้แม่ พ่อก็กินนะคะ <laughs> แกก็แกดื่มหมดนะคะเพื่อนๆ เพิ่มโปรตีนพ่อไหนกินโปรตีนนะ แกไม่ค่อย หิวข้าวแล้วนะคะเพื่อนๆ พ่อ กินบ้างไม่กินบ้าง ตอนนี้กำลังไปทำงานนะคะ ก็หนาว วันเสาร์นะนี่ มีเปลี่ยน ฟิล์มโทรศัพท์ใหม่ โอ้โห มืดมากเลยอะ มืดมาก กะขับแล้ว ตอนนี้นะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ จะไปทำงานนะ ขับจากนี่ก็ประมาณสิบนาทีอ่ะสิบห้านาทีสิบนาทีนะคะมิกะก็ไปออกกำลังกายด้วยนะคะ นี่เลย มิวก็ไปทำงาน ทำงานบ่ายเลิกสองทุ่มครึ่ง พรุ่งนี้ก็ เวลาเดิมวันจันทร์เข้าเช้าแล้วก็หยุดวันอาทิตย์เอ้ยวันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์ เข้าบ่าย แล้วก็เสาร์อาทิตย์หน้าหยุด หยุดนะคะ หมิวนะคะ อยากไป พักผ่อนสักสามวันสี่วันนะคะ ยังหาวันไม่ได้เลย ว่าจะไป ตอนไหนเนาะจะไปวันไหน อยากไปไปวิโรนะ อยากไป เอสโตเนีย อยากไปพักผ่อนอะไรเงี้ยสักสามวันสี่วันนะคะ หาวันอยู่ อยากไปซื้อแอลกอฮอล์ด้วย <laughs> แอลกอฮอล์แล้ว อยากไปซื้อแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์หมดแล้ว
En mä tässä voi saada siis. En mä tässä kun mä istun, en mä tässä
Mä katson sun.
saa.
Kato märkää.
No.
Ei niitä päällihousut pistää.
Mä pistän yöhousut päällä.
No pistä sit. Se on mun yöhousut.
Juu.
Sitten mun jalat paintuu.
Laita villasukat.
Missä on villasukat?
On siellä uusi.
Aa, no nyt äiti on kotona.
Juu, vaita. Älä vielä, ei vielä tarvitse. Onko kuuma?
Ei kun kylmä.
Kylmä?
Juu.
Se pizza.
Ei se pääse.
ตอนนี้นะคะมิวก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ หมายถึงว่าอ่าเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรให้คนแก่เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาขยะมาทิ้งจ้า นี่เลย ที่ทิ้งขยะตอนนี้มืดแล้วนะคะ เกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะ เอาขยะมาทิ้ง อากาศหนาวแล้ว หนาวหนาวหนาว บรรยากาศเริ่มหนาว เลิกสองทุ่มครึ่ง มีกะมารับแล้วนะคะ เลิกงานแล้ว นู่น หนาว <laughs> ไม่ได้กาปะ ฮะ
Niin, jos tässä sitten kävis.
หนาวไหม
ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาเดินซื้อของนะเพื่อที่จะไปทำกับข้าวนะคะ ก็มาตอนเวลานี้สองทุ่มกว่านะ เกือบสามทุ่มนะ เพราะว่าได้ส่วนลดราคาลดนะคะ ก็จะมาเดินซื้อของนะ เพื่อที่จะไปทำต้มยำไก่จ้ารู้สึกว่าหิวต้มยำนะคะ ตอนที่นั่งอยู่บนรถนะคะ รู้สึกหิวนะคะ ก็มาหยิบกล้วยไปด้วยนะคะ สามีก็เอากล้วยไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงตะกร้าด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นกล้วยที่มันช้ำแล้วนะคะ สามารถหยิบกินได้เลยนะคะ ให้เด็กกินก็ได้นะคะ แต่ก็กินภายในร้านค้านะคะ ห้ามออกจากร้านนะคะ เพื่อนๆ พอมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็มาทำต้มยำไก่นะคะ ก็หั่นไก่เป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้เลยนะคะ ก็สูตรใครสูตรมันนะคะ สูตรฉันไม่เกี่ยวกับใคร <laughs> ทำมั่วซั่วไปนะ กินสองคนกับสามีนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ ก็เห็นตูด
Niinkö? Sinun vai minun?
<laughs> ตูด ตูดกางเกงมิกะนะคะ แล้วก็ มาหั่นนู่นนี่นั่นนะคะ นี่เลยจะเตรียม เตรียม เตรียมวัตถุดิบต่างๆนานานะจ๊ะ นี่นะคะมิวก็ไปอาบน้ำมาแล้วนะคะ แล้วก็มาหั่นหั่นหั่น ก็ได้เห็ดดำมาด้วยนะคะ ที่เราเก็บมานั่นเองนะจ๊ะ มิวเอาไก่ลงไปลวกก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้มันไก่มันออกมาเนาะ แล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ เราใส่คนอร์ลงไปสามก้อนนะคะ แล้วก็ใส่ เห็ดใส่อะไรลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ชิมดูนะคะ ก็สูตรใครสูตรมันสูตรฉันไม่เกี่ยวกับใคร
Bye leu. Mitä? En minä muista, mitä minun piti sanoa. Bye bye. <laughs> Älä naura. Riittää.